สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะพามาให้ดูขอนเห็ดนะคะ เป็นเห็ดนางฟ้า หรือว่า เห็ดนางรมเนาะ อันนี้หาแบบ หยอดเชื้ออยู่วันที่ 16 วันที่ 16 แต่นี่มันยังบ่ถึงกำหนดมันเด้ ยังบ่ถึงกำหนด มื้อนี้ก็วันที่หยังวะ วันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 เฮา ก่อนสิเฮาหยอดเชื้อ เฮาก็นึ่ง 6 ชั่วโมง นึ่ง 6 ชั่วโมง หลังจากนั้นเฮาก็มาปงให้มันเย็น มันอิหยังเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ตอนเช้ามาเฮาก็หยอดได้ อันนี้มีอยู่ 3,000 กว่าก้อนเด้ 3,000 กว่าก้อน อันนี้คือโลงมันเนาะ อันนี้คือโรงเชื้อเห็ด นี่ 3,000 กว่าก้อน เฮ็ดโฮงใหญ่ๆ แบบนี้ก็ได้ สรุปแล้วได้อยู่ 3,000 ได้อยู่ 8,000 8,000 พอดี พอดีพาม พอดี แต่ตอนนี้เฮาหยอดทีหลังนี่ มันสิเป็นแบบนี้ เฮาหยอดทีหลัง นี่ มันก็หากะสิเดินได้ครึ่งหนึ่ง มันก็อิงตามวันที่มันเนาะ อิงตามวันที่มัน แบบเฮาหยอดช้าหยอดหลัง อิงตาม <coughs> ตัวใดหยอดก่อนก็ไปก่อน ตัวใดหยอดนำหลังก็แกะคอนำหลัง นี่ ตัวนี้หยอดล่าสุดเลย ตัวนี้หยอดล่าสุดเลยนี่ แต่ว่ามันก็ยังเล็กๆ อยู่ ยังเล็กๆ ยังน้อยๆ เชื้อกำลังเดิน นี่ เชื้อกำลังเดิน ເຊື້ອກຳລັງເດີນ ຟາມມັນແບບວ່າເວລາເຮົາປຸກນີ້ ເຮົາຕ້ອງປຸກໃກ້ແບບວ່າໃກ້ຮົ່ມໄມ້ ມັນຈຶ່ງຊິພາເຮັດໃຫ້ອາກາດເຢັນ ແລ້ວກະມັນເຮັດໃຫ້ເຫັດເຮົາຊຸ່ມຊື່ນອອກໄວ. ນີ້ ຕ້ອງເອົາແບບນີ້ ໃກ້ຕົ້ນໄມ້ ໃກ້ຕົ້ນໄມ້ແບບນີ້ ນີ້.